จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกร น้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ไม่มีธาตุลมนะ แล้วก็เป็นไฟเมษสิงห์ธนูเลยนะ เด่นๆก็ มีเป็นราศีสิงห์อย่างเดียว เลยนะ ก็เป็น Strength นะแปดไม้นะ ก็ ในตอนนี้นะเขาอาจจะนะ มีการติดต่อกับคุณนะ หรือคุณจะได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างจากคนเก่า หรือว่าคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับคุณก็ได้นะ คนที่เคยรู้จักกันมาแล้วนะ แล้วก็สนิทกันพอสมควร ในในตอนนี้นะ คุณก็เรียกว่าอยู่กับตัวเองนะ ดูเป็นลักษณะของคน เอ่อ เรียกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองไม่ได้ต้องการความรักเลยนะ แล้วตอนนี้คุณดูนิ่งมากนะในสายตาใครคนนั้นหรือว่าคนรอบตัวนะ ตอนนี้คุณดูเหมือนเก็บตัวนะ เหมือนกำลังไป ศึกษาค้นคว้าหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะ แล้วก็ดูเหมือน ไม่ได้ยุ่งกับใครเลยนะ ดูนิ่งๆอยู่นะ ก็ในโลกโซเชียลเนี่ย มีคนที่เขาอาจจะแอบส่องดูคุณอยู่นะ ด้วยความคิดถึงนะว่าคุณหายไปไหนหรือเปล่านะ เพราะว่าก็มีคนคิดถึงอยู่นะ แต่ตอนนี้คุณดูเหมือนโดดเดี่ยวโสดหรือดูนิ่งมากนะ ความเคลื่อนไหว ทาง สื่อออนไลน์ของคุณนี่คือเงียบเลยนะ ไม่ค่อยเห็นอะไรนะ ก็ นะแล้วก็ Strength นะเป็นลักษณะของคุณอาจจะดูเป็นคนที่เข้มแข็งนะ แล้วก็มีความแตกต่างดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำก็ได้นะ แล้วก็จะมีเกณฑ์นะที่จะได้เจอคนต่างชาติเป็นคู่ก็ได้นะ หรืออาจจะมีการพูดคุยกันอยู่นะทางออนไลน์ก็ได้นะหนึ่งถ้วยนะก็มีความรู้สึกชอบพออยู่นะ คนนี้ถ้าเกิดว่าคุณไป เอ่อเล่นทุกแอปหาคู่นะ คุณอาจจะนะมีการพูดคุยกับ ใครบางคนที่เป็นคนต่างชาติได้นะ แล้วก็อาจจะได้มิตรไมตรีหรือได้เอ่อมิตรดีๆคนหนึ่งมานะ จนกระทั่งอาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่หรือได้ความรักครั้งใหม่ก็ได้นะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแนวไหนนะ ต่างชาติสายฝอหรือว่าเอเชียนะ ก็ Queen of Cups นะ ในตอนนี้นะ ก็มีคนคิดถึงคุณอยู่นะ แล้วก็รู้สึกดีกับคุณอยู่นะ อาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะ ที่เขาคิดถึงคุณนะ Queen of Cups นะ นึกถึงช่วงที่เคยมีความสุขอยู่ด้วยกัน หรือคุณเคยช่วยเหลือเขามาก่อนนะ หกเหรียญก็คือคุณเคยช่วยเหลือเขาเรื่อง การเงินการงานหรือคนคุณนะเป็นคนที่อัธยาศัยดีใจดีใจบุญชอบทำบุญก็ได้นะ เขาก็เลยคิดถึงคุณอยู่นะ สี่ไม้นะ ก็มีคนที่เขามีความรู้สึกมั่นคงกับคุณด้วยนะ แล้วก็ Knight of Cups นะ มีเด็กมาชอบอยู่เหมือนกันนะ นอกจากต่างชาติถ้าคุณไปหานะ จากการคุยแชทอะไรนี่นะ ก็มีโอกาสอยู่ แต่ถ้าไม่ได้คุยทางเอ่อแอปนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักจากการติดต่อค้าขายสื่อสารอะไรพวกนี้ก็ได้นะ พวกส่งออกต่างประเทศนะ ส่วน Knight of Cups นะ ก็เรียกว่าจะมีเด็กเข้ามาชอบมาจีบนะ แต่ยังไม่ได้จริงจังนะ แต่ว่าคนนี้ก็มีความมั่นคงกับคุณนะ นี่ King of Pentacles นะ ก็ นอกจากนิ่งแล้วนะ ในมุมแนวนอนของคุณนะ คุณก็อาจจะเรียกว่ามีคนที่เป็นลักษณะของผู้ใหญ่นิดนึงนะ คิงเหรียญนะ เป็นสายเปย์นะ ก็เป็น เอ็ม ดี ซี อี โอ ผู้บริหารในพวกนี้อยู่แล้วนะ แต่เขาจะเป็นคนนิ่งนะ ก็เขาอาจจะยื่นโอกาสให้คุณเข้ามานะ ทางการงานการเงินก่อนนะ โดยคนนี้นะ เขาก็มีความสุขนะ มีความรู้สึกว่าคุณ เอ่อ เป็นคนที่ดูสดใสไบรท์นะ แล้วก็ดูที่จะเป็นคนที่มีความร่าเริงนะ ซึ่งแตกต่างจากเขาที่เป็นคนที่เงียบขรึมนะ แล้วก็โอกาสที่เขายื่นให้นะ คุณอาจจะได้เจอเขาบังเอิญจากการติดต่อการงานการเงินก็ได้นะ สายธนาคารอะไรก็ได้นะ หรือว่า มีเหตุบังเอิญนะที่คุณนะอาจจะมีชะตานะที่ว่านอกจากมีเด็กมาชอบแล้วก็มีผู้ใหญ่อีกคนมาชอบด้วยนะ ซึ่งเขานะคะอาจจะเจอคุณจากการงานการเงินใช่ไหมคะ ทีนี้พอเขาได้สัมภาษณ์คุณหรือพูดคุยกับคุณเนี่ย อาจจะหรือเรื่องการติดต่อสื่อสารก็ได้นะ เขาได้เห็นความ รีแลกซ์นะคะ ความที่เป็นคน entertain นะ ดูเป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรนี้ก็ได้นะ เขาก็เลยเกิดชอบพอคุณขึ้นมาในใจนะ แต่ว่าจะสานสัมพันธ์หรือไม่ก็ต้องดูอนาคตต่อไปนะ แต่ว่าแน่นอนคือมีเด็กคนนึงมาชอบนะ แล้วก็มี ผู้ใหญ่นะในสายการงานอาจจะโตกว่าคุณเป็นผู้บริหารก็ได้นะ ก็เจอกันจากเรื่องการงานการเงินนั่นเองนะ แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมาที่คุณไปค้นคว้าหรือคุณไปทำอะไรนะที่ ดู เงียบหรือไปศึกษาค้นคว้านิ่งนะ คนที่เขาเคยเห็นความเคลื่อนไหวของคุณนะ เขาก็รู้สึกช่วงนี้คุณนิ่งเงียบไปเท่านั้นเองนะ ก็เลย มีความ สังเกตสังกากันนิดนึงนะว่าคุณหายไปไหนนะ ปกตินี่คือจะโพสโซเชียลรัวๆหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงนี้นะก็เรียกว่า นะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอเด็กมาชอบ แล้วก็ผู้ใหญ่คนจากการทำงานนะ แล้วก็มีคนเก่าคิดถึงคุณอยู่เหมือนกันนะ นึกถึงช่วงที่เคย มีความสุขด้วยกันนะ ก็ไพ่เป็นไพ่ที่เรียกว่ามีแต่คนนะขึ้นมาเลยนะ Queen of Cups Strength นะ แล้วก็มี King เหรียญอีกนะ ก็ผู้ชายมีสองคนนะ แล้วก็มีคนเก่าคิดถึงด้วยนะ รุ่นพี่รุ่นน้องกันได้นะ มีเด็กจะมาชอบด้วยนะ แล้วก็มีแนวผู้บริหารผู้ใหญ่นะ ที่มาเจอคุณนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า คุณนี่ดูมีความสุขดูมีเสน่ห์อยู่นะ เก้าถ้วยนะ ดู เรียกว่าเป็นคาสโนวีได้เลยนะ ก็มีเสน่ห์นะ ทำให้มีคนชอบนะ เยอะเลยนะ เก้าถ้วยนะ หรืออาจจะ คุณเป็นผู้ชายด้วยก็ได้นะ ก็แล้วแต่สลับพลังงานนะ แล้วก็สเตนก็เป็นเรื่องบุคลิกของคุณนะ ก็รวมๆเป็นประมาณนี้ค่ะ